ดีดีใจเอ่อแทนน้องลำไยแล้วก็แดนเซอร์ทุกคนเลย เพราะ คนดูมาดูน้องลำไยอย่างเดียวเนี่ย เราอาจจะรู้สึกแย่มากกว่า แต่อันนี้เรารู้สึกดีมากๆเลยที่เขามาดูทั้งหมดเลย คือไม่ได้มาโฟกัสแค่น้องลำไยโฟกัสแดนเซอร์ทั้งชายแล้วก็หญิง
พักหลังก็เอ่อใจเย็นลงแล้วครับผมพักหลังก็เต้นเบาๆลงแล้ว ไม่ไม่บีบง B-boy แล้วถ้าพื้นที่มันแคบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆช่วงนี้ก็คือไม่มีเวลาฟิตเลยครับเพราะว่าทำงานเวลานอนยังยากเลยครับผม
น่าชอบชอบครับ
ชอบคนนี้ชอบ แต่เอาจริงผมเขินนะเอาจริงผมเขินนะว่าอ่าผมทนแรงกดดันไม่ไหวแม่ยกเขาเขาเรียกร้องขนาดนี้
ไปทุกเวทีถอดทุกเวที
ไปทุกเวทีถอดเลยล่าสุด
ขอแบบ
เป็นไทม์ไทยแล้วครับ
อ๋อก็ ก็ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับทางค่ายเห็นเอ่อศักยภาพของเรานะครับผมก็เป็นเกียรติมากๆครับ ก็จะทำให้เต็มที่นะครับยังไงฝากด้วยนะครับแล้วติดตามว่าจะเป็นเพลงแนวไหนหรือว่ายังไงนะครับ
ตอนนี้งานรีวิวเยอะมากเลยค่ะ ทั้งรีวิวด้วยทั้งเต้นด้วย แบ่งตารางจัดสรรกันยังไงบ้างคะเนี่ย
เอ่อก็ ทางค่ายก็จะจัดให้แบบเป็นว่า คิวไหนอะไรยังไงใช่ครับ ส่วนเราก็มีหน้าที่ ทำ
ตอนนี้เหมือนว่าโดนเลือกมาคนเดียวก่อน
ใช่ครับ
เป็นนักร้อง
ครับ
เพื่อนๆว่าไงบ้างคะอีกอีกสามคนที่เหลือ
ก็ยินดีด้วยครับผมที่กระแสเพื่อนดีขนาดนี้จนแบบว่าค่ายต้องเอาไปปั้นต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ยินดีกับเพื่อนด้วย
ค่ะแต่เราก็ไม่แพ้กัน เราก็จับไมค์ร้องเหมือนกันยังไงบ้าง
ก็ก็พักหลังก็ไม่วางไมค์เลยครับ <laughs> ก็อยากจะไปดูโอเหมือนกันนะอาจารย์ครับผมถ้าสมมติว่าอันนี้เอาผมไปดิวไอเดบิวต์ด้วย
แต่ก็เป็นเหมือนตำนานทำลายข้าวของเหมือนกันตาม
อ่า
ตามผับตามบาร์
ใช่
ยังไงบ้างคะ
ก็ พักหลังก็เอ่อใจเย็นลงแล้วครับผมพักหลังก็เต้นเบาๆลงแล้ว ไม่ไม่บีบง B-boy แล้วถ้าพื้นที่มันแคบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดูดูดูหน้างานด้วยใช่ใช่ใช่วันนั้นแบบ feel มันมาเนาะ feel มันมา
feel มันมา
บ้างที่แบบตอนนี้คนไม่ได้จะมาดูแค่ลำไยอย่างเดียวจะมาดูพวกเราด้วย
เนี่ย
รู้สึกไงบ้าง
เอ่อรู้สึกดีใจครับดีดีใจเอ่อแทนน้องลำไยแล้วก็แดนเซอร์ทุกคนเลย เพราะเรารู้สึกว่าเอ่อถ้า คนดูมาดูน้องลำไยอย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะรู้สึกแย่มากกว่า แต่อันนี้เรารู้สึกดีมากๆเลยที่เขามาดูทั้งหมดเลย คือไม่ได้มาโฟกัสแค่น้องลำไยโฟกัสแดนเซอร์ทั้งชายแล้วก็หญิง ดีใจครับ
มีกดดันบ้างไหมคะ ว่าแบบเราจะต้องโชว์แบบยังไงให้แบบประทับใจแฟนๆ
มีมีกดดันมั่งไหมเหรอครับ คิดว่ามีมีบ้างครับ แค่แค่เอ่อเวลาตอน on stage อยู่ทำยังไงไม่ให้เอ่อคนดูมองว่ามันเป็นการเอ่อแสดงกิริยาที่ไม่มีมารยาทมากกว่าครับ
เราต้อง support เขา
อย่างคิวงานมีตลอดเลย จะต้องมีการเปลี่ยนโชว์ เอาใจบรรดาแม่ยกไหมคะ
เอ่ออันนี้และแล้วแต่สถานที่ครับอ่ะอย่างถ้าลงไปตามภาคใต้อะไรอย่างนี้ ก็จะใช้เพลงแบบของใต้หน่อย
แต่หลักๆเหมือนแบบว่าจ้องดูซิกแพคกันเป็นแถวเลยค่ะตามรีวิวจุดขาย
อันนี้จุดขายจุดเด่นของเราใช่ไหมคะ
ยังไงบ้างคะ
จุดขาย
แต่ละคนฟิตหุ่นกันมาแบบ
ฟิตกันขนาดไหน
ยังไง
อ๋อของของส่วนตัวผมคือไม่ได้ทำอะไรเลยครับเพราะเขาไปโฟกัสสองคนนี้เพราะเขาเขาเยอะอยู่แล้วซิกแพคเขาเยอะอยู่แล้ว
อะยังไงครับพี่การ
เราเลยเฉย
เพราะว่าเลิกดึกแล้วต้องไปฟิตเนสอะไรยังไงเตรียมความพร้อมรับมืออ่ะไม่ยก
อ่าคือเอาจริงๆช่วงนี้ก็คือไม่มีเวลาฟิตเลยครับเพราะว่าทำงานเวลานอนยังยากเลยครับผมแต่ว่าส่วนมากก็เต้น B-boy อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นเองครับผม
ขึ้นเองขึ้นเองมากกว่าใช่ครับ
เต้นขนาดนี้ก็ต้องมีบ้าง
ครับ
เขินไหมคะ
เอาจริงนะ
เวลาเราต้องโชว์แล้วแบบแฟนๆอยู่หน้าเวทีเขาจับจ้องอะไรเงี้ยจ้องหนักเลย
ไม่อะ <laughs> ชอบนะชอบชอบครับ
ชอบไอ้คนนี้ชอบ แต่เอาจริงผมเขินนะผมเอาจริงผมเขินนะผมแอบเขินอยู่
แต่เห็นทอดบ่อยอยู่เขินแต่เห็นทอดบ่อยอยู่
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอ่าผมทนแรงกดดันไม่ไหวแม่ยกเขาเขาเรียกร้องขนาดนี้ <laughs> ได้
ไปทุกเวทีถอดทุกเวที
ไปทุกเวทีพอเลยล่าสุดเป็นไทม์ไทยแล้วครับ
<laughs> ขอแบบ
เห็นบอกว่าตอนนี้พวงมาลัยก็แน่นไม่แพ้ลำไยเลยค่ะ
อ่
แต่ละคนติป
แต่ละคน
า
หนักแค่ไหนแต่ละคืน
ติดหนักมาก
อ่าเคยได้มากสุด แปดพัน ครับผมต่อคืนแต่ว่าไม่ได้ทุกคืนนะครับผมแล้วแต่แล้วแต่ที่บางที่ก็ไม่ได้ครับครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะอยากฝากถึงอะไรเป็นแฟนคะที่วันนี้เหมือนเรากลายเป็นแบบทีมงานแดนเซอร์
อ่า อ่าบอส
ลำไย
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับผมก็แบบว่าทุกคนก็ happy นะครับที่เหมือนพี่ลำไยแกก็อยากดันทั้งนักดนตรีทั้งแดนเซอร์อย่างเงี้ยครับให้มีจุดขายอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจที่ทุกคนก็เห็นจุดนี้นะครับ แล้วก็แดนเซอร์ทุกคนแล้วก็พี่ลำไยนักดนตรีทุกคนก็เต็มที่นะครับยังไงก็ทุกเวทีไม่ต้องกลัวเหนื่อยครับเต็มที่ทุกคนแน่นอนครับขอบคุณครับ